ชี้พิกัดทาน Omakase สุดพรีเมียมทุกคำจนปรบมือให้เชฟรัวๆราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อยความอร่อยได้ทั้งคอนเทนต์กับที่นี่เลย
ฟิน ในรา ได้
Hotaru Omakase เขามีเปิดรอบใหม่ด้วยนะทุกคน
เขา
เฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้นที่เราเลือกวันนี้เป็น
และ
Tasting Course 14 คำต้นด้วย
เริ่ม
Welcome Drink เปิดมาก็ว้าวเลย Appetizer ที่บอกเลยว่าอร่อยรสชาติดีมากสดชื่นด้วยอิกะฮาชิส่วนของปลาหมึกที่มีความกรึบๆสู้ฟันได้ความสดชื่นด้วยโฟมมะนาวแล้วสดชื่นดีมากด้วยเอ็นกุวะเทมปุระ
เป็นแอป เริ่ม เป็น แล้วยัง ทาน ต่อ
hand roll คือดีมากอ่ะทุกคนกรอบหอมหวานอร่อยและได้ดูนี่นะทุกคนความสดใหม่
อันนี้ สุด วัตถุดิบ
ที่เราจะได้ทานกันในวันนี้
และนี่คือโอโรอิกะปลาหมึกหอม
รสชาติบอกไม่ถูกแต่ได้ความสดใหม่ปลาหมึกชัดๆเต็มๆคำฟินจนอยากได้อีกคำเลยแกไปเป็นปลามาไดคำนี้ก็ชอบมากอย่างที่เชฟเขาทำแล้วคือหอมเนื้อละมุนนีดีอีกแล้วมาอาจิอันนี้ดีไซน์ให้เลย
ต่อ ดูอย่าง ชิม
10/10 ได้คอนเทนต์สุดๆ
10
แล้วหอมกลิ่นลมควันของปลาเนื้อมีความตีขึ้นจมูกแล้วได้รสชาติหลาย
ขาว
layer มากนี่ค่ะ
และ
ความ glam ได้มาเสิร์ฟแล้วฮามาชิ
กับ
top คาเวียร์ด้วยสเปรย์ทองคำคำนี้คือจึ้งมากขอบอกแล้วอร่อยสุดอะแก
ฉีด ไปกัน
ต่อด้วยโฮตาเตะหอย เชลล์
on top ด้วยไข่ปลากระบอกตากแห้ง
คือจะบอกว่ามันดีมากอะทุกคน อร่อยลงตัวเลิศเวอร์ I love ไข่ตุ๋นญี่ปุ่นบนเป็นวิปครีมทรัฟเฟิลกุ้งเทมปุระทอดฟูๆตัวโตๆกินเปล่าๆก็อร่อยคำต่อไปจิ้มกับวิปไข่ตุ๋นคือดีไปอีกละม่อมมาก
ส่วนนี้ ด้าน มี คำแรก ละมุน
feel ลูกคุณหนูอะแกหอมกรอบอร่อยลงต่อมาเป็นอากะเอบิแดงหวานญี่ปุ่นมีหัวกุ้งทอดมาด้วยฟินเต็มคำอร่อยมากมาแบบสับๆอีกแล้วฮันมากุโระอูนิอันนี้ว้าวมากสวยคอนเทนต์ต้องเข้าไปแล้วคือกรอบนุ่มหลาย
ตัว กุ้ง เสิร์ฟ กับ ด้ง กิน
texture แบบอยากได้อีกคำเลยอะแกนี้อูนางิปลาไหลญี่ปุ่นสุดพรีเมียมชอบอีกแล้วอะทุกคนอร่อยฟินกินเพลินด้วยซุปหอมๆสดร้อนๆคือดีมากอันนี้ดีเหลือเกินเค้กทามาโกะโลโก้ร้านบนเค้กแบบนี้เลยเชฟบอกว่าใช้เวลาอบตั้ง1
คือ อัน ชอบ ตาม และ มี แล้ว
ชั่วโมงอะทุกคนได้ความนุ่มแบบละมุนนีแบบดีแบบไม่เลี่ยนจบวันนี้ได้แบบสวยงาม
เลย ปิด
อร่อยแบบอยากให้มากันค่ะคือดีงามมากด้วยนะ
แล้วราคา
พูดแล้วก็หิวอีกอยากไปรีบจองด่วนเลย
ใคร
ร้านมี2สาขาอร่อย confirm